เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
เกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่เกือบทั่วประเทศในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ และผลกระทบก็เกิดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ เราเคยให้เด็กๆของทุ่งแสงตะวันเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเสียหายของทรัพย์สินชีวิตนาล่มบ้านจม แล้วหลายๆอย่างเป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึง อย่างเช่น น้ำท่วมโบราณสถานทำให้เกิดความเสียหายมากมายเลยนะคะ วันนี้เด็กๆของทุ่งแสงตะวันทั้งลูกทุ่งและลูกกรุงจะมาบอกเล่าความเสียหายเกี่ยวกับโบราณสถาน นอกจากน้ำท่วมแล้ว ยังเกิดความเสียหายจากน้ำมือคน การบุกรุกและทำลาย สักครู่พบกับทุ่งแสงตะวันลูกทุ่ง จะเริ่มต้นกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
น้ำขุ่นๆ มองไม่เห็นมองไม่ค่อยเห็นดิน หญ้าก็หายไปหมดเลยไม่มี ตายหมด ตอนน้ำลดเจดีย์มันก็ถล่ม ตรงอื่น ที่จริงมันไม่ถล่มแต่เขามาบูรณะใหม่
ช่วงลูกทุ่งสนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด น้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศไทย บ้านเรือนไร่นาเสียหายมูลค่ามหาศาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อู่ข้าวอู่น้ำของไทย นอกจากนาล่มหมด โบราณสถานสำคัญ อายุนับร้อยๆปี เสียหายหนักเพราะน้ำท่วมค่ะ วัดชัยวัฒนาราม ซึ่งสวยงามทั้งโบราณสถานและสภาพแวดล้อม ต้องมาเสียหายเพราะน้ำท่วม พงศักดิ์หาวันจะพาดูร่องรอยค่ะ
เขาเอากระสอบทรายมากั้น ขนาดนี้ถึงพื้น ขนาดมือถึงพื้น ทงต้น ต้นกำปูต้นนู้นถึงนู่นน่ะป้อมนู้นน่ะ น้ำก็ซึมเข้ามา แล้วก็ท่วมเลย
วัดชัยวัฒนารามอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนน้ำเอ่อท่วม เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรพยายามเอากระสอบทรายกั้นน้ำ แต่เอาไม่อยู่ค่ะ
ไงรอยน้ำท่วมถึงเจดีย์บริเวณเจดีย์นะ ขอบขอบข้างล่างเจดีย์หญ้าก็หายไปหมดเลยไม่มี ตายหมด
แล้วมีอะไรครับ
สปอตไลท์ก็เสีย พังหมด เจดีย์ก็ทรุดด้วย
วัดชัยวัฒนารามมีอายุ สามร้อย กว่าปีแล้วค่ะ เคยใช้จัดพิธีเผาศพของพระราชวงศ์และเจ้านายชั้นสูง และยังเป็นที่ฝังศพของเจ้าฟ้ากุ้ง กวีเอกของกรุงศรีอยุธยาด้วยค่ะ
ไม่ค่อยมีคนมาตอนน้ำท่วม เพราะข้ามมาไม่ได้ ต้นหญ้ายังขึ้นดีอยู่ข้างใน ข้างนอกไม่ค่อยดี เสียหมด ตายหมด ตอนน้ำท่วม บางคนก็อยาก บางคนก็ไม่อยาก เพราะน้ำมันทำให้บ้านเรือนเสียหาย
เมื่อประมาณ สามร้อย ปีก่อน คนอยุธยาติดต่อกับต่างประเทศหลายชาติค่ะ ชาวโปรตุเกสมาค้าขายและสอนศาสนา อยู่รวมกันเป็นหมู่บ้านที่ตำบลสำเภาล่ม อำเภอพระนครศรีอยุธยา มีร่องรอยหลายอย่าง โดยเฉพาะโบสถ์กับหลุมฝังศพโบราณ
เป็นโบสถ์เก่าๆครับ
บอย หรือเด็กชายพงศักดิ์ฟักแสง
ครับครับนี่ก็
และบี เด็กหญิงวันธนีฟักแสง
ที่ สุขาพระสงฆ์ครับ
นับถือศาสนาคริสต์
ให้นักบวชครับ
มาทำพิธีทางศาสนาที่นี่ทุกเดือน
แล้วก็
คุ้นเคยดีค่ะ
ตรง แถวนี้ก็ทางเดินนะครับ นี่ก็พวกที่อยู่ของพระนักบวช
แท่นพักบาทหลวงแล้วก็หอระฆัง แล้วก็ หลุมศพของบาทหลวงอยู่ข้างล่างนู้น
ตอนน้ำท่วมตรงนี้ไม่เสียหาย แต่ที่น่าเสียดายที่สุด คือโครงกระดูกโบราณจำนวนมาก ที่หลุมขุดค้นริมน้ำ ค่อยๆถูกน้ำท่วมจนมิดไป
ก่อนที่น้ำจะท่วม แถวแถวนี้กระดูกก็ยังวางดีอะ
พอน้ำท่วม โครงกระดูกที่แสดงไว้ถูกน้ำพัดกระจัดกระจาย หลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้หลุดลอยไปกับกระแสน้ำ
มาดูน้ำเลิกท่วมใกล้แห้งแล้วครับ กระดูกบางบางส่วนก็ลอย ลอยเกลื่อนกลาดไปหมดเลยครับ บางส่วนก็จม น้ำลดมันก็ เขาก็เลยเอากระดูกไปไว้ที่อื่น เอากระดูกออกไปไว้ฉีดยากันชื้นที่กรุงเทพ
พอน้ำลด เจ้าหน้าที่พยายามเก็บกระดูกเท่าที่เหลือ
หัวกะโหลก แล้วก็เศษหัวกะโหลก แล้วก็พวกหน้าใบหน้า นี่ก็พวกฟัน ขา ขากับพวกฟันมั่ง
น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ผ่านมาทำความเสียหายให้โบราณสถานในอยุธยาเกือบทั้งหมด และที่เสียหายรุนแรงที่สุด ก็เห็นจะเป็นที่วัดพลับพลาชัย ตำบลท่าวาสุกรีแห่งนี้ล่ะค่ะ น้องอุ๋ย หรือเด็กชายณัฐวุฒิทองธานี พามาดูค่ะ
เขากำลังบูรณะกำแพงอยู่ครับ เพราะมันน้ำมันเซาะจนจะถล่มอยู่แล้วครับ
บ้านน้องอุ๋ยอยู่ใกล้กับวัดพลับพลาชัย จึงคุ้นเคยกับโบราณสถานแห่งนี้ดีค่ะ
น้ำมันก็ท่วมเยอะครับ เปลี่ยนแปลงไปมากเลยครับ จากที่เคยเจดีย์ที่เจดีย์มันตั้งตระหง่านอยู่ ตอนนี้มันก็ละลาย
วัดพระพลาชัยมีเจดีย์สององค์ ตอนน้ำท่วม เจดีย์องค์หนึ่ง
เจดีย์ก็สวย
พังคลืนลงมา
ตอนน้ำลดเจดีย์มันก็ถล่ม
อุ๋ยเห็นเหตุการณ์ด้วยค่ะ
ตอนนั้นเล่นน้ำอยู่ และเจดีย์มันก็มันดังออดแอด มันก็ถล่มลงมาจากยอด มันก็ถล่มลงมา
ฝุ่นมันก็จะตลบเต็มเลย แล้วคนก็มาดูประมาณ ยี่สิบสามสิบ คน เขาว่าว่าน้ำเซาะ
วัดพระพลาชัยเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา
เรื่องเจดีย์ไม่เคย
ผ่านกาลเวลามานานแล้ว และโบราณสถานมักจะถูกขุดเจาะหาสมบัติ
ยายเขาเล่าว่ามีมีคนเขามาบอกว่า
ทำให้ถล่มพังได้ง่ายมากขึ้น
เขาฝังของ เป็นทรงระฆังแต่ไม่มียอด ก็มีเป็นกำแพงเป็นโบสถ์
นอกจากเจดีย์แล้วยังมีผนังวิหารที่กำลังบูรณะเพื่อป้องกันการถล่มลงมาค่ะ
ทางนี้ครับ เขาเขาที่จริงมันจะเป็นกำแพงนี้นะแล้วก็จะมีเป็นโขดหิน แล้วเขาเอาออก น้ำท่วมก็ดีเพราะได้เล่นน้ำบ่อย และแต่แต่พื้นที่จะไม่ดี ถนนเสีย พ่อก็ทำงานไม่ได้ พวกเจดีย์ก็พัง ไอ้กำแพงนี่ก็เกือบจะพัง
ร่องรอยความเสียหายจากผลของน้ำท่วมยังมีให้เห็นทั่วไปในอยุธยา
เพ่งจิตพิจารณาดูมาลาที่ร่วงโรยลมปลิดร่วงโปรยลงปลดปลงกงล้ออนิจจังใครจะยังจะหยุดใครจะยื้อจะฉุด ให้หยุดลงเหลียวมองร่องรอยลางเลื่อนเลื่อนลับไม่อาจย้อนคืนกลับ ดังประสงค์แลไปข้างหน้าอย่างมีความหวังและมองย้อนกลับหลัง อย่าลืมลงเพ่งจิตพิจารณาทุกการเวลาที่เปลี่ยนผันนำอดีตมาผลักดัน ทำปัจจุบันให้มั่นคง
วัดชัยวัฒนาราม หมู่บ้านโปรตุเกส วัดพลับพลาชัย และโบราณสถานอื่นๆ ล้วนมีคุณค่าและมีความหมายต่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ทุกสิ่งในโลกแม้จะไม่ยั่งยืนตลอดกาล แต่น่าเสียดายที่มาเสียหายก่อนเวลาอันควร เห็นสภาพความเสียหายของเจดีย์และโบราณสถานที่พระนครศรีอยุธยาแล้วน่าเศร้าใจนะคะ และกลับมาที่ลูกกรุงก็เป็นเรื่องน่าเศร้าใจของโบราณสถานในกรุงเทพไปที่วัดสังเวชที่นั่นคือย่านบางลำพูนั่นเองสักครู่นะคะ
กำแพงเมืองที่เป็นสมัยก่อนสร้างไว้ก็จะถูกลบไปครับ ก็จะเกิดตึกสร้างขึ้นมา และตึกและคนรุ่นหลังก็จะไม่ได้ดูครับ
ช่วงลูกกรุงสนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
เร็วมาก ดูป่ะดูป่ะดูมันน้อย
เด็กๆกลุ่มนี้รักงานศิลปะค่ะ
อ๋อแบบ อ๋อแต่มันเป็น
<laughs>
วันว่างจากการเรียนก็นัดกันมาพัฒนาฝีมือวาดรูป
ดอกเต็ม
วาดทิวทัศน์รอบๆโรงเรียนวัดสังเวชนี่ล่ะค่ะ
ใครนะเอาปิ๊กปิ๊กแม่เขาเป็นครูอยู่ที่นี่
มีอาจารย์สมปอง ครูศิลปะ
อ่า
คอยแนะนำให้คำปรึกษา
ยอมเลยอย่างนั้นพ้น
อีก มีฝีมือในการวาดค่ะ เสื้อเขียวนี่แก๊ป เพิ่งเริ่มหัด คนนี้กอล์ฟ และที่ใส่แว่นคือวิชิตค่ะ
มหนึ่งนี่ส่วนมากภาพที่ทำงานศิลปะนี่ใช้อะไรบ้างคะใช้สีชอล์กเหรอใช้อะไรอีกอะ
ส่วนใหญ่ใช้สีไม้
สีไม้
พวกนี้ตอนนี้เวลาที่เราจะวาดสีน้ำมันเกือบไม่ทัน
ใช่เพราะเวลาไม่ทันใช่ไม่มี
เพราะห้าสิบนาที เราไม่มีโอกาสเลยนะ งั้นสีไม้สีเทียนจะเร็วที่สุด แล้วเราก็ต้อง
วันนี้เด็กๆวาดกันในหัวข้อ
ย้ายที่เรียน
รอบรั้วโรงเรียนค่ะ วัดสังเวชวิทยาราม วัดเก่าต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งอยู่ชานพระนคร เปิดเป็นโรงเรียนสอนหนังสือครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้า กาลเวลาเปลี่ยนไป ความเจริญรุกคืบเข้ามา วันนี้รอบรั้วโรงเรียนของเด็กๆ มีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
วิวรอบๆโรงเรียนก็ยังพอดีอยู่บ้างนะคะแต่จริงๆนี่ตึกมันขึ้นเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะใช่ไหมคะ
จากเดิมที่ไม่มีอาคารสูงตรงนี้นะก็มีขึ้นด้านตรงนี้ก็มีเกิดขึ้นนะฮะ อนาคตหน้าวัดก็จะมีสูงขึ้น
อ่า
ตอนนี้กำลังทำอยู่นะฮะ
อ่า
ในขณะที่ก่อนๆนั้นเนี่ยวัดเราจะดูสบายตามากกว่านะก็เปลี่ยนไป
อืม
ทีนี้ตัวโรงเรียนเราเองเนี่ย เราก็จำเป็นต้องสร้างตรงนี้ที่ว่างๆเนี่ยเดิมเป็นตึกทรงไทยที่สวยแล้วก็ทุบแล้วสร้างใหม่เป็นเจ็ดชั้นแต่เราก็ได้คุยปรึกษาเลยกับหลวงพ่อว่าจะสร้างเนี่ยหนึ่งไม่ให้ข่มโบสถ์แล้วก็ดูหลบทางแล้วก็ทรงค่อนข้างจะเป็นทรงไทยที่ออกมาดูจะกลมกลืนกัน
อาจารย์คราวนี้มองในสายตาของคนที่สนใจทางด้านศิลปะอย่างสอนเด็กๆวาดรูปหรืออะไรนี้ บางคนเขาเขาใช้คำว่า ทัศนอุจจาระใช่ไหมในเมืองหลวง
อาจารย์แสงอรุณรัตกสิกรเป็นคนพูด บางอย่างผมเห็นด้วยว่าค่อนข้างอุจจาระมากๆแล้วค่อนข้างจะไม่น่าดูอ่ะยากที่จะหามุมดีดูได้ คนสมัยก่อนเวลาเขาคิดสร้างอะไรต่างๆเขาต้องนึกว่า ตรงนี้นอกจากประโยชน์เราแล้วประโยชน์ส่วนรวมยังต้องมีด้วย
แล้วน้องอีคิดอยากให้เป็นยังไงล่ะคะ
คิดว่าไม่ดีครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่า มันจะมาแทนที่ที่เก่าๆที่สมัยก่อนเคยสร้างไว้ครับ
อย่างโรงเรียนของเราเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับละแวกที่เป็นโบราณสถานอะไรหลายๆอย่าง น้องแก๊ปคิดว่าที่อยากจะให้ดูแลมากที่สุดคือตรงไหนคะ
แถวป้อม
ป้อมไหนคะ
ป้อมพระสุเมรุ
ทำไมล่ะคะ
มันรู้สึก วิวใกล้ๆมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่ให้คนเข้าไป อยู่แถวอาศัยนั้นมากนัก เพราะแถวนั้นเป็นที่โบราณและ มีป้อมไม่กี่แห่งในกรุงเทพ
วัดในกรุงเทพจำนวนมากใช่ไหมมันมาซ่อนอยู่ตามซอยตามอะไรต่างๆมันความเป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะ มีคนชนบทย้ายเข้ามาอยู่ใน กรุงเทพมากเลยต้องสร้างตึก และวัด ที่เก่าก็ต้องอยู่ซ่อนหลังตึกนั้น
จริงๆแล้วก๊อฟอยากจะให้เป็นยังไงคะ
ควรจะเป็นแบบ มองไกลๆเห็น แบบไม่มีตึกที่สูงๆมาบังครับ
นี่คือคลองรอบกรุงครับ เมื่อก่อนชื่อคลองบางลำพูครับ
โรงเรียนวัดสังเวชอยู่ติดคลองบางลำพูค่ะ ทำหน้าที่เป็นคูเมืองป้องกันข้าศึกรุกล้ำพระนครในยุคต้นราชวงศ์จักรี ข้ามคลองไปก็เป็นเขตเมืองชั้นใน หรือที่เรียกกันว่าเกาะรัตนโกสินทร์ วันนี้อีกกับแก๊ป จะพามาดูป้อมและกำแพงเมืองที่ยังเหลืออยู่ค่ะ
มันจะมีอยู่สองประตูครับประตูด้านนี้กับประตูด้านนู้นอยู่สองด้าน
แต่มีบางคนบอกว่าอาจจะอันตราย
ป้อมพระสุเมรุ
ครับ
เริ่มสร้างเมื่อแรกตั้งกรุง
ถ้าได้ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
สร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่สอง ใช้เป็นปราการป้องกันข้าศึก
นี่มันสูงขึ้นไปอีกกี่ชั้น
ดูแลพระนคร
ชั้นชั้นสองชั้น
เป็นโบราณสถานที่อยู่คู่กรุงเทพมาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อนี่ใช่ไหมตึกสูงที่ว่า บังครับ
ครับ
เมื่อก่อนก็เป็นแค่พื้นที่ท่าเรือธรรมดา
ตอนนี้เป็นแมนชั่น
แล้วเขาก็มาซื้อที่ต่อก็เป็นธุรกิจ
อ๋อก็เลยกลายเป็นตึกสูงอีกหน่อยตึกสูงนี้คงจะมีเยอะเยอะเยอะ
สร้างต่อ
ปืนใหญ่
อันนี้เป็นปืนจำลองปืนจริงอยู่ที่กระทรวงกลาโหม
อ๋อ ก็แสดงว่ามีอยู่อ๋อนั่นไงนะใช่ไหมเออเคยขึ้นไปข้างบนหรือยังคะ
ข้างบนก็มีครับ ก็เคยครับ
คือ
เป็นยังไงอ่ะข้างบนเป็นไง
ก็ข้างบนก็เหมือนข้างล่างครับแต่ว่า เล็กกว่า
อืมที่เป็นกากบาทนั่นเขาไว้ทำอะไรอะคะ
ไว้ก็มองศัตรูบางทีก็ใช้ อาวุธหลอดลอดออกมายิง
ทำไมมันใหม่นักอะคะแก๊ป
ซ่อมเมื่อปีสองห้าสองห้าครับ
ต้องปีก่อนพวกเราเกิดสิแล้วรู้ได้ไงล่ะคะ
ก็ดูจาก
แปะ
ดูจากป้ายก็มี
ที่เขาที่เขาบอก
เขาเล่ามาก็มี
<laughs> มันเลยยังใหม่อยู่ใช่ไหม
ครับ
ตรงขึ้นไปตามถนนพระสุเมรุ สองข้างทางยังมีตึกเก่าทรงฝรั่งในสมัยรัชกาลที่ห้าเหลือให้ดูอยู่ค่ะ แต่บางส่วนถูกดัดแปลงเพื่อประโยชน์ใช้สอย มีกฎหมายว่าเขตเมืองชั้นในห้ามสร้างอาคารสูงเกินสี่ชั้น แต่บางตึกสร้างผิดกฎหมายกำลังฟ้องร้องกันก็มีค่ะ
สำคัญยังไงเด็กๆว่า
ก็เป็นที่
ใช่ป่ะ <laughs> เคยมาไหมคะที่วัดบวร
ครับ
ด้านหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร
นี่คือประตูและกำแพงพระนคร
ยังมีประตูกำแพงพระนครเหลืออยู่บางส่วนค่ะ สร้างขึ้นพร้อมๆป้อมพระสุเมรุไว้เป็นทางเข้าออกและป้องกันศัตรู ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นกำแพงตึกสมัยใหม่ไปซะแล้วค่ะ
และอีกหน่อยมันจะเป็นยังไงคะที่แถวเนี้ย
กำแพงเมืองที่เป็นสมัยก่อนสร้างไว้ก็จะถูกลบไปครับ ก็จะเกิดตึกสร้างขึ้นมา และตึกและคนรุ่นหลังก็จะไม่ได้ดูครับ
แต่ว่าคนที่เป็นนักธุรกิจนักลงทุนที่ดินเขาก็บอกว่าถ้าเกิดปลูกตึกปลูกอะไรแบบเนี้ยมันคุ้มมันได้ประโยชน์มากกว่าไม่ใช่เหรอคะ
ก็ได้ประโยชน์มากกว่าครับแต่ว่าป้อมต่างๆก็ควรอนุรักษ์ไว้
สมมุติว่าอีกเนี่ยมีส่วนในเรื่องการวางผังเมืองวางอะไรเงี้ยอีกคิดว่าที่นี่ควรจะเป็นยังไงคะ
ก็อยากจะให้คงสภาพเดิมไว้ครับ ให้เป็นป้อมเหมือนเดิม
แล้วให้ตึกไปสร้างที่ไหนดีคะ
ก็ให้ตึกก็หาที่ว่าง ชาแถวชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับสร้างก็แถวนั้นจะได้เจริญขึ้น
และแก๊ปว่าล่ะคะ อยากให้เป็นยังไง
ก็อยากให้เหมือนแต่ก่อน เหมือนวัดพระแก้วเหมือนพระบรมมหาราชวังอะไรอย่างเงี้ย
อีกไม่นาน ถ้าหากเด็กๆนึกอยากจะวาดภาพประตูและกำแพงเมืองโบราณ สงสัยว่าในภาพนั้นจะต้องมีตึกรามสมัยใหม่สูง แล้วก็บดบังทัศนียภาพของโบราณสถาน ชนิดที่บังไปจนลับตาลับใจเลยทีเดียวนะคะ เด็กๆเรียกร้องว่าอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยกันรักษามรดกเอาไว้ให้กับลูกหลานนะคะ มีคำกล่าวกันว่า ถ้าหากว่าเราทราบว่าตัวเราเป็นใครมาจากไหน เราจะสามารถเดินทางไปข้างหน้าได้สู่อนาคตที่ถูกต้องดีงาม และมีความภาคภูมิใจ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ